สวัสดีค่ะ รายการรอบรู้กับ Thai TESOL ในช่วงการพัฒนาแนวคิดและเทคนิควิธีการเรียนการสอนภาษาอังกฤษสำหรับเดือนนี้จะนำเสนอในหัวข้อการสอนคำศัพท์ โดยแบ่งออกเป็น 5 ตอนด้วยกัน ตอนแรกคือ สอนอะไรในคำศัพท์ ตอนที่ 2 คือ สอนคำศัพท์อย่างไร ตอนที่ 3 การบันทึกคำศัพท์ ทั้ง 3 ตอนนี้จะนำเสนอโดยวิทยากรคือท่านรองศาสตราจารย์อรุณี วิริยจิตรา สำหรับตอนที่ 4 ชื่อตอนการหาความหมายของคำศัพท์จากบริบท วิทยากรคืออาจารย์อุบลสันพัชยพงศ์ และตอนที่ 5 การเลือกคำศัพท์เพื่อนำมาสอน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชวนพิษผลวัฒนะ ขอเชิญติดตามได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับในตอนแรกนี่นะคะจะเป็นเรื่องจะสอนอะไรในคำศัพท์นะคะก่อนที่ดิฉันจะพูด ในรายละเอียดนะคะดิฉันอยากจะให้อาจารย์ดูแผ่นใสนี้หน่อยนะคะ อยากให้อาจารย์อ่านนะคะ อ่านสักนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวฉันจะถามคำถาม วันนี้อาจารย์ต้องทำตัวเป็นนักเรียน ค่ะโอเคอ่านจบหรือยังคะ จบไหมคะจบแล้วนะคะถ้าดิฉันจะถามว่า where can we find hop? Everywhere. Everywhere. Where? Can you tell me where? Up, up the river.
Down the river โอเคถามอาจารย์ว่าอย่างนี้อาจารย์ตอบได้แต่ถ้าดิฉันถามอาจารย์ว่า what is Hoff อาจารย์ตอบได้ไหมคะ ไม่ตอบไม่ได้นะคะทำไมอาจารย์ถึงตอบไม่ได้ล่ะคะ ไม่รู้ความหมายอาจารย์ไม่รู้ความหมายอาจารย์ไม่รู้ความหมายของอะไรมั่งคะถึงตอบไม่ได้เลยไอ้ว่าไอ้เจ้า Hoff เนี่ยมันคืออะไร ฮะ ของ ตัวไหนมั่ง Hoff โอเคแล้ว Hoff ไม่รู้เรื่องแต่ถ้า Hoff ไม่รู้เรื่องแล้วตัวอื่นรู้เรื่องจะพอเดาว่า Hoff คืออะไรได้ไหมคะ ได้ไหมแปลว่าเราไม่ได้ใช่ว่าเราไม่รู้เรื่องคำว่า Hoff ตัวเดียวตัวไหนที่ไม่รู้อีกมั้งคะที่ทำให้เราเดาไม่ออกเลยว่า ไอ้ Hoff เนี่ยมันคืออะไร Oikies นี่อะไรอีก Guffies อะไรอีก ไอ้ demute อะไรเนี่ยนะคะ ตัวนี้รู้ไหมคะ ไม่ทราบนะคะตัวนี้รู้ไหมคะ ไม่ทราบนะคะอาจารย์ไม่ทราบก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าแม้แต่เจ้าของภาษาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะเพราะคำนี้ไม่มีจริงในภาษาอังกฤษเป็นคำที่เขาเขียนขึ้นมานะคะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้อาจารย์เห็นว่าถ้าเราไม่รู้คำศัพท์เนี่ย นะคะ อะไรมันเกิดขึ้นคะ เราจะยังไงคะ เราจะไม่เข้าใจคือเราจะไม่เข้าใจสารที่ส่งไปนะคะเราจะไม่เข้าใจสารที่ผู้ที่ต้องการสื่อให้เราเข้าใจได้ใช่ไหมคะเพราะเราไม่เข้าใจศัพท์งั้นอันนี้เรียนเอานำเสนอเพื่อให้อาจารย์เห็นว่า ศัพท์ มันเป็นสิ่งที่ basic to communication นะคะมันเป็นพื้นฐานของความเข้าใจนะคะเราจะสามารถสื่อสารกันได้เนี่ยอาศัยศัพท์เป็นหลักนะคะ grammar สำคัญไหมคะ grammar สำคัญไหมคะ สำคัญแต่ถ้าอาจารย์เทียบกันระหว่าง grammar กับศัพท์อะไรสำคัญกว่ากันคะ ศัพท์เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยพอดิฉันถามอาจารย์ว่า where can we find Hoff อาจารย์ตอบได้อาจารย์ตอบได้เนี่ยเพราะอาจารย์อาศัย grammar มาช่วยในการตอบนะคะ อาจารย์ก็เลยพอจะตอบได้แต่ถ้าถามว่าไอ้ Hoff นี่คืออะไรอาจารย์ตอบไม่ได้ละเพราะว่ามันต้องถามถึงความหมายของ Hoff ใช่ไหมคะงั้นศัพท์มีความสำคัญ basic เลยเป็นพื้นฐานของการสื่อสารนะคะเพราะฉะนั้นมีคำพูดอยู่ว่าถ้าเรายิ่งรู้ศัพท์มากเราจะยิ่งสามารถสื่อสารได้มากนะคะถ้าเรารู้ศัพท์น้อยเราก็สื่อสารได้น้อยนะคะ ถ้าเรารู้ grammar น้อยแต่ศัพท์เยอะเราก็ยังสามารถจะสื่อสารได้แต่ถ้าเรารู้ grammar เยอะสามารถตอบรู้กฎไวยากรณ์หมดเลย แต่ไม่รู้ศัพท์มันก็สื่อสารไม่ได้เพราะกฎไวยากรณ์มันไม่ได้สื่อ content ใช่ไหมคะมันไม่ได้สื่อเนื้อหาไอ้ตัวคำศัพท์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สื่อเนื้อหานะคะนี่เด็กคนไทยเนี่ยเด็กไทยเนี่ยนะคะเวลาเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะตอบอาจารย์เวลาอาจารย์สอนภาษาอังกฤษให้เด็กทั้งม.ต้นม.ปลายเนี่ย เวลาเขาบอกอาจารย์ว่าเขาไม่เข้าใจอาจารย์ถามอ่านรู้เรื่องไหมฟังรู้เรื่องไหมเขาจะบอกว่ารู้เรื่องไหมคะ ไม่รู้เรื่องแล้วถ้าถามอาจารย์ถามว่าทำไมถึงไม่รู้เรื่องคำตอบคือไม่รู้ศัพท์นะมันก็กลับกันวนกันมาอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือไม่รู้ศัพท์พอไม่รู้ศัพท์ก็เลยไม่รู้ภาษาถ้าเราพูดง่ายๆก็คือเราไม่รู้ภาษานะคะงั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเราไม่สามารถจะสื่อสารรับสารได้เลยถ้าความรู้ในเรื่องศัพท์ของเราเนี่ยไม่เพียงพอนะคะ ทีนี้อาจารย์พอจะรู้ไหมคะว่า ศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีกันอยู่กี่ตัว คือวันนี้ ในตอนนี้เราจะเริ่มปูพื้นเรื่องศัพท์ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นดิฉัน จะพยายามอธิบายให้อาจารย์เห็นความสำคัญของศัพท์แล้วก็ค่อยมาพูดว่าเราจะสอนอะไรในศัพท์นะคะแต่ก่อนอื่นอยากเรียนถามอาจารย์ว่า ศัพท์ในภาษาอังกฤษเนี่ยทราบไหมคะว่ามีกี่ตัว เดาได้ไหมคะ ในภาษาอังกฤษมีสักกี่ตัว เอาเดาหน่อยภาษาไทยมีกี่ตัวศัพท์ ไม่รู้ไม่มีไม่ทราบมีใครทำรีเสิร์ชหรือเปล่าดิฉันก็ไม่ได้เป็นอาจารย์ภาษาไทยเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาไทยเนี่ยเรามีศัพท์แสงอยู่กี่ตัวแต่ภาษาอังกฤษเนี่ยเขามีคนทำวิจัยเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเปิดใน dictionary พวกคนทำ dictionary เนี่ยจะรู้นะคะว่าศัพท์ในภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีประมาณกี่ตัวอาจารย์ลองเดาสิคะ ดูซิว่าใกล้ถูกไหมใกล้เคียงไหม
ใน Encyclopedia หรืออะไร
คะอะไรนะคะ
ใน Encyclopedia หรือใน Dictionary
ในอะไรก็ได้ถ้าอาจารย์คิดว่าศัพท์ในภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีอยู่สักประมาณกี่คำ
เป็นแสนคำ
ฮะ เอาเดาเดา เดี๋ยวลุกเดี๋ยวหลับ
เป็นแสนคำ
แสนคำ มีคนขึ้นด้วยแสนคำ ล้านคำ ล้านคำ ก็ ถูกทั้งสองเจ้าคือที่พูดหลักแสนกับหลักล้านเนี่ยนะคะถูกทั้งคู่นะคะ มีประมาณ 500,000 ถึง 2 ล้านคำนะคะ 500,000 ถึง 2 ล้านทำไมมันถึงมีความต่างกันอย่างนี้ 500,000 นี่คือคำที่เป็นคำหลักนะคะแต่ไอ้คำหลักเนี่ยมันสามารถกลายเป็นคำอื่นได้ใช่ไหมคะพอมันกลายเป็นคำอื่นเนี่ยมันก็จะมีประมาณ 2 ล้านคำ นะคะ งั้นนี่คือศัพท์ภาษาอังกฤษที่มีอยู่ภาษาไทยเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่เนี่ยเราไม่ทราบอาจจะมีอาจารย์สอนภาษาไทยที่พอจะตอบอาจารย์ได้นะคะดิฉันตอบไม่ได้ ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่า เจ้าของภาษาที่เป็นเจ้าของภาษาที่มีความรู้เนี่ยคือเป็นพวกที่เรียนหนังสืออยู่ในระดับสูงเนี่ยนะคะคนที่เรียนหนังสือสูงกับคนที่เรียนหนังสือน้อยเนี่ยมีจำนวนศัพท์ในตัวเขาเองเท่ากันไหมคะ ไม่เท่านะคะเพราะฉะนั้นเราลองพูดถึงคนที่เรียนหนังสือมากเจ้าของภาษาที่เรียนหนังสือสูงเนี่ยเขาจะรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษประมาณกี่คำอาจารย์พอจะเดาได้ไหมคะ 200,000 อาจารย์ว่า 200,000 เขารู้ศัพท์ประมาณ 200,000 มีใครทายอย่างอื่นไหมคะ วันนี้จะเป็นรายการทาย มีไหมคะอย่างอื่น 50,000 50,000นี่ถ้าเผื่อว่ามีการให้รางวัลอาจารย์จะได้รางวัลนะคะเพราะว่าเขาจะรู้ศัพท์ประมาณ 60,000 คำพวกที่เป็นพวกที่มีความรู้สูงนะคะจะ 60,000 คำทีนี้พวกคนธรรมดาล่ะคะพวกที่ไม่ได้เรียนสูงนักน่ะนะคะเป็นเจ้าของภาษา ที่ใช้ภาษาในชีวิตประจำวันฟังพูดอ่านเขียนเป็นปกติ 10,000 ล่ะคะ โอ้โห 5,000 นี่รู้สึกจะน้อยไปหน่อยนะคะ ฮะ ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ ประมาณ 50,000 เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ยมันคงมีอยู่ประมาณนี้และส่วนพวกที่เรียนหนังสือสูงๆเนี่ยอีก10,000เนี่ยคงเป็นศัพท์วิชาการศัพท์ที่เป็นศัพท์ที่เป็นศัพท์ที่ยากขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้น 50,000 คำเด็ก เจ้าของภาษาอายุประมาณ10 ขวบ มีศัพท์ ที่รู้อยู่กี่คำเด็กกับผู้ใหญ่มีจำนวนศัพท์ที่รู้เท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันนะคะยิ่งอายุมากขึ้น ศัพท์มันก็จะต้องเพิ่มพูนมากขึ้นนะคะทำไมมันเพิ่มพูนมากขึ้นเกิดขึ้นเพราะอะไรคะ เรียนรู้จากไหนอะคะ เรียนรู้ศัพท์จากไหน จากการศึกษานั่งท่องทุกวัน นั่นน่ะสิเราเรียนรู้ได้ยังไงเรียนรู้จากไหนไอ้สิ่งแวดล้อมจากอะไรแต่อะไรเนี่ยเรียนรู้จากการ สัมผัสและสัมผัสแล้วมันจะรู้ได้ไงไอ้สัมผัสนี่แล้วมันชื่อนี้นะอะ การใช้มันยังไงอะใช้ยังไงใช้ยังไง ใช้พูดใช้ไม่ใช่ใช้พูดเราจะรู้ศัพท์จากใช้อะไรคะใช้
ใช้ชีวิตประจำวัน
นั่นสิติดต่อสื่อสารทางไหนเราถึงรู้ศัพท์เราถึงเรียนรู้ศัพท์ฟังกับ ยังก่อนเรียนก่อนรับเข้ามาฟังจากอ่านพอเรารับมาจากฟังกับอ่านแล้วเรานำมา พูดกับเขียนแต่ศัพท์ทุกคำที่เราฟังกับอ่านเนี่ยเราเอามาพูดกับเขียนไหมคะ มันก็ไม่เดี๋ยวเราจะมาพูดกันทีหลังนะคะเพราะฉะนั้น เด็กอายุ10 ขวบเนี่ย ควรจะรู้สักประมาณเท่าไหร่ เด็กเจ้าของภาษานะคะ10 ขวบ ไม่ทราบ อาจจะเท่ากับพวกเราก็ได้ อาจจะเท่ากับดิฉันก็ได้นะคะ เพราะว่า 4,000 คำ เด็ก10 ขวบเจ้าของภาษานี่ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีไหมคะ สื่อสารได้รู้เรื่องไหมคะอายุ10 ขวบเนี่ย10 ขวบนี่เขาจะอยู่ชั้นประมาณชั้นอะไรคะถ้าเป็นเท่ากับเด็กไทยป.4 ป.5 เรานึกถึงเด็กไทยเราที่เรียนป.4 ป.5 เนี่ยใช้ภาษาไทยสื่อสารได้อย่างดีไหมคะ ได้ ภาษาไทยนะคะ สื่อสารได้ไหมคะเอาอย่างนี้การสื่อสารได้เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับเด็ก เจ้าของภาษาอังกฤษอายุ10 ขวบ เขาสามารถสื่อสารได้ก็ดีเหมือนกับเด็กไทย มีศัพท์แค่ 4,000 คำก็สามารถที่จะสื่อสารได้อย่างนี้ใจชื้นขึ้นไหมคะ ชื้นขึ้นจากเมื่อกี้ 500,000 ลดลงมาเหลือ 4,000 นะคะทีนี้มันจะชื้นมากขึ้นถ้าอาจารย์รู้ว่ามีคำ50 คำ มีคำ50 คำในภาษาอังกฤษเนี่ย ที่50 คำนี้ มัน เท่ากับ 45% ของภาษาที่ใช้ในการเขียนในชีวิตประจำวัน นะคะเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์รู้ศัพท์ภาษาอังกฤษ50 คำ อาจารย์ไปอ่านอะไรเนี่ยอาจารย์จะรู้ 45% ถ้าเรียนพูดอย่างนี้อาจารย์เชื่อไหมคะ ว่าอ่านรู้เรื่องแน่เลยอ่านรู้เรื่องเกือบครึ่งแล้วเพราะรู้ไป 45% เชื่อได้ไหมคะ เชื่อไม่ค่อยได้นักเพราะว่าไอ้คำที่50 คำเนี่ยมันอาจจะเป็นคำที่ไม่ได้ให้ความหมายนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่ามันมีคำที่ให้ความหมายกับคำที่ไม่ได้ให้ความหมายนะคะแล้วก็จากงานวิจัยอีกเหมือนกันฝรั่งนี่ชอบทำวิจัยนะคะ มี10 คำ ที่เท่ากับ 25% ของภาษาเขียน นะคะแล้ว10 คำนี้ประกอบด้วยคำอะไรมั่ง the of that a to you is and in it นี่10 คำนี้นะคะเท่ากับ 25% อาจารย์ลองเปิดหนังสือภาษาอังกฤษดูเลยแล้ววันหลังอาจารย์ลองซ้อมนับดูนะคะนับดูในหน้านั้นเนี่ยนะคะคำมันสมมติหน้านั้นมีคำอยู่300 คำลองนับไอ้คำพวกนี้ดูซิว่ามันจะประกอบด้วย 25% ไหมแต่อาจารย์รู้คำพวกนี้เนี่ยและอาจารย์รู้ความหมาย 25% ของสิ่งที่อ่านไหมคะ ไม่รู้เพราะว่าคำพวกนี้มันไม่ใช่เป็นคำที่สื่อความหมายใช่ไหมคะเราเรียกมันว่าเป็น function word นะคะมันไม่ได้เป็นคำที่มันเป็น content word นะคะมันไม่ได้สื่อความหมายเพราะฉะนั้นถึงรู้ไปมันก็ไม่ช่วยในการสื่อสารเท่าไหร่นะคะ คำว่า the คำว่า the คำนี้นะคะเห็นเยอะไหมคะ ควรจะเยอะเพราะว่ามัน เป็น 7% ของคำในหน้านั้นแต่ว่ามันบอกอะไรอาจารย์มากไหมคะ ไม่มากเลยมันบอกอะไรนิดหน่อยแต่มันไม่บอกว่าเรากำลังอ่านเรื่องอะไรแต่อะไรเลยนะคะอันนี้เดียนก็จะชี้ให้ดูว่า เนี่ยคำในภาษาอังกฤษมันมีขนาดไหนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะปูพื้นตั้งแต่ต้นเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้วิธีการต่างๆทีหลังนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ ดิฉันก็ยังจะพูดเรื่องจำนวนคำอยู่เนี่ยนะคะเพราะจะได้มาดูว่าถ้างั้นเราควรจะสอนยังไงนะคะควรจะสอนอะไรนะคะ ถ้าเรารู้เขาบอกถ้าเรารู้1,000 คำ ภาษาอังกฤษแค่1,000 คำ เราจะอ่าน text ที่เป็นภาษาเขียนได้ 72% นะคะรู้ 2,000 คำ 79% ของภาษาเขียนหรือเท่ากับ 96% ของภาษาพูด เพราะฉะนั้นถ้าเราฟัง ฝรั่งพูด ไม่รู้เรื่องเลยแสดงว่าอะไรฮะ แสดงว่าอะไรฮะ รู้ศัพท์ ไม่ถึง 2,000 คำ นะเพราะถ้ารู้ศัพท์ 2,000 คำแล้วเนี่ยมันน่าจะรู้ประมาณ 96% แต่ทีนี้รู้ศัพท์ฟังเนี่ยมันยากใช่ไหมคะเพราะฟังเนี่ยรู้ศัพท์บางทีเรารู้ศัพท์อะแต่พอเขาพูดออกมาเนี่ยสำเนียงอะไรเขาเนี่ยทำให้เราฟังไม่รู้เรื่องแต่ ถ้า 2,000 คำเนี่ยจะเป็นหนังสือเด็กประมาณชั้นป.ไหนคะ เด็กชั้นไหนของเราที่ควรจะรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษประมาณ 2,000 คำ เกินป.6 ม.1 ถ้าอาจารย์ไปอ่านหนังสือเรียนของเด็กม.1 อาจารย์อ่านออกหมดเข้าใจหมดไหมคะ เข้าใจหมด 100% ไหมคะ 100% ไหมอ่านหนังสือของม.1 อาจารย์ควรจะ 100% นะควรจะ 100% นะคะเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์อ่านรู้เรื่องหมดเนี่ยก็แสดงว่าอาจารย์มีศัพท์ เกิน 2,000 คำอ่ะไม่ใช่อาจารย์มีศัพท์เกิน 2,000 คำแน่ๆเพราะว่าอาจารย์ไปอ่านนี่ใช่ไหมคะ ถ้าอาจารย์อ่านแล้วรู้เรื่อง ทั้ง 100% หมดแปลว่าอาจารย์มีศัพท์เกิน 3,000 คำใช่ไหมคะอาจารย์มีศัพท์เกิน 3,000 คำ ถ้า อาจารย์มี 4,000 คำ 86% 5,000 คำ 88% แล้วก็ 6,000 คำ 89% นะคะ 4,000 5,000 6,000 เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่มินิมัมคือน้อยที่สุดสำหรับผู้อ่านที่จะเป็นผู้อ่านที่ประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเป็นคนอ่านที่ประสบความสำเร็จเราควรจะมีศัพท์อย่างน้อย 4,000 5,000 6,000 6,000 คำนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ดิฉันก็เอามาจากงานวิจัยของคนที่ชื่อ นี้นะคะนี่มีคนอีกคนหนึ่ง เจ้าของภาษาชื่ออาจารย์เนชั่นเนี่ยนะคะเขาบอกว่าผู้ที่เรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองเนี่ยควรจะรู้ศัพท์ 3,000 คำนะคะแล้วไม่ใช่ 3,000 คำธรรมดานะคะ 3,000 คำซึ่งเป็นคำที่เรียกว่าคำ high frequency words นะคะอาจารย์รู้จักความหมายของ high frequency words ไหมคะ รู้จักไหมคะเป็นยังไง high frequency words คำที่ใช้บ่อยๆนะคะจะต้องเป็นคำที่ใช้บ่อยๆเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างสิคะคำอะไรภาษาอังกฤษที่เป็น high frequency words คำกริยาเช่นไม่ใช่กริยาทุกคำ eat อะไรอีกคะ ฮะ เอาคำกริยาก่อน go คำนะคะถ้าเป็น noun ล่ะคะ teacher อะไรอีก student นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกนี้คือศัพท์ที่ พบบ่อยในชีวิตประจำวันนะคะถ้ามีอยู่ประมาณ 3,000 คำก็น่าจะใช้ได้แล้วนะคะนี่เราลองมาดูเด็กไทยเราสิคะว่าทำไมมันถึงใช้ไม่ได้สักทีนะคะเขาบอกว่ามี 3,000 คำของ High Frequency Words ก็ใช้ได้แล้วนะคะดิฉันก็เอามาจาก สิ่งที่กระทรวงศึกษาทำไว้นะคะ เขาบอกว่าไทยเด็กไทยป.6 จะรู้ศัพท์ประมาณ ควรจะ ในหลักสูตรบอกว่า 1,300 ถึง 1,500 คำนะคะ 1,300 ถึง 1,500 นะคะ เขาก็มีเอาไว้เลยว่า ศัพท์นั้นน่ะนะคะถ้าเป็นคำนามจะแบ่งคำนามออกเป็น 22 กลุ่มในกลุ่มคำนามอาจารย์มี รายละเอียดคำพวกนี้ไหมคะของป.6 มีไหมคะ ถ้าอาจารย์ควรจะมีนะคะเพราะว่าเวลาอาจารย์สอนเนี่ยอาจารย์จะได้รู้ว่าโอเคศัพท์พวกนี้เป็นศัพท์ที่เด็กควรจะรู้มาแล้วถ้าเขาไม่รู้เนี่ยมีปัญหาละนะคะเพราะศัพท์พวกนี้ควรจะเป็นศัพท์ที่ควรรู้นะคะ เดี๋ยวกล้องช่วยซูม นี้หน่อยนะคะ ในคำนามเด็กที่ กลุ่มศัพท์ที่เด็กควรจะรู้มีอะไรมั่งคะ เช่น ศัพท์เกี่ยวกับอะไร สัตว์ศัพท์เกี่ยวกับสัตว์จะต้องรู้อะไรอีก เกี่ยวกับ ฮะอาชีพป.6 ต้องรู้เรื่องอาชีพไหมคะ อาชีพป.6 นะคะ ครอบอาชีพควรจะรู้นะคะอะไรอีกครอบครัวนะคะครอบครัวจะต้องรู้แน่ๆเลยอะไรอีกคะ สิ่งของนะคะ สิ่งของมันเยอะแยะเลยสิ่งของอะไรอะคะ เสื้อผ้านะคะ ของที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเดี๋ยวจะพูดเร็วๆนะคะว่าเด็ก 22 กลุ่มนาม 22 กลุ่มที่เด็กก็จะต้องรู้จักเนี่ยก็คือสิ่งที่พบในห้องเรียนผักผลไม้สัตว์บุคคลอาชีพอาหาร นะคะเครื่องนุ่งห่มเกมกีฬาลำดับที่สถานที่ทิศทางยวดยานพาหนะนี่นะคะคือคำมีอีกเยอะนะคะนี่คือศัพท์กลุ่มคำนามถ้าเป็นกลุ่มคำกริยา ก็มีนะคะกลุ่มคำคุณศัพท์เขาบอกหมวดคำที่เด็กควรจะรู้จักเนี่ยนะคะจะต้องมีอยู่ 12 หมวด 12 หมวดก็เริ่มตั้งแต่นาม นะคะคำนามคำกริยาคำคุณศัพท์คำวิเศษคำอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะ12 หมวดนะคะนี่ป.6 นะคะป.6 งั้นเราสอนม.ต้นเราควรจะต้องรู้เลยนะคะว่าป.6 เนี่ยเขารู้อะไรมั่งมาถึงไหนถ้าเด็กมาถึงเราแล้วไม่รู้คำพวกนี้เนี่ยเป็นมีปัญหาละเพราะเราจะมาต่อไม่ได้เพราะบทเรียนที่ใช้ในชั้นม.ต้นเนี่ยเขาก็จะ base on สิ่งที่เด็กที่รู้ศัพท์มาแล้วแล้วการเรียนศัพท์เนี่ยนะคะเราจะเรียนศัพท์ตัวใหม่ได้ก็ต่อเมื่อ มันมีไป relate กับตัวเก่านะคะเดี๋ยวดิฉันจะอธิบายในตอนต่อไปนะคะที่พอมต้นเนี่ยแต่ละมเนี่ยกระทรวงบอกเอาไว้ว่า แต่ละมเนี่ยควรจะเรียนศัพท์เพิ่มมละกี่ตัวทราบไหมคะอาจารย์สอนมาเนี่ย
เทอมละ300
เทอมละ300ตัวนะคะศัพท์ใหม่นะคะแต่ ตามที่ดิฉันอ่านมาจากของกระทรวงนะคะเขาบอกว่าเทอมละปีละ500ตัว ปีละ500ตัวเทอมละประมาณ250อะไรเนี่ยนะคะก็คงแล้วแต่โรงเรียนนะคะแต่นี่ดิฉันเห็นของกระทรวงออกมาเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นพอมาเด็กอยู่ม.3 เนี่ยควรจะได้ประมาณ 2,800 คำถึง 3,000 คำนะคะถึง 3,000 คำนะคะแล้วพอมาม.6 เด็กควรจะจบด้วย 4,500 คำนะคะใครอาจารย์ท่านไหนสอนม.6 มั้งคะ อาจารย์พอจะรู้ไหมเด็กศัพท์อาจารย์ได้ไหม 4,500 เนี่ย นะคะถ้าไม่ได้ก็แปลว่ามีปัญหาแหละเพราะว่าพอเข้ามหาวิทยาลัยเราจะต้องตั้งเอาไว้ว่าเด็กจะต้องรู้ควรจะรู้ศัพท์มาแล้วประมาณ 4,500 คำนะคะทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงอะว่าเป็นศัพท์อะไรมั่งก็คือ1ป.6 เนี่ยมีอยู่แล้วกระทรวงเขาทำมาให้นะคะแต่ม.3 ถึงม.6 เนี่ยเขาไม่มี list คำมาหรอกนะคะแต่เขาจะบอกมาเลยว่าควรจะอยู่ในหมวดไหนมั่งนะคะเช่นบุคคลอาชีพสัตว์พืชสิ่งของที่พักอาหารเครื่องดื่มอันนี้ซ้ำนะคะซ้ำที่จะเพิ่มเติมก็คือโลกประเทศการเดินทางภาษาและวัฒนธรรมเครื่องมือในการสื่อสารเทคโนโลยีอาจารย์ควรจะมี รายชื่อกลุ่มคำพวกนี้ของกระทรวงนะคะเอามาเทียบไว้มีใช่ไหมคะเพื่อจะได้มาเช็คว่าโอเคเรามีกลุ่มคำพวกนี้เนี่ยให้เด็กของเราเพียงพอไหมเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์สอนม.3 อาจารย์ควรจะแน่ใจว่าเด็กของอาจารย์จะต้องจบไปด้วยพื้นฐานศัพท์ประมาณ 3,000 คำแต่ถ้าอาจารย์สอนจนถึงม.6 เด็กควรจะรู้ประมาณ 4,500 คำนะคะอันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับศัพท์นะคะทีนี้มันก็มีปัญหาอีกอะเรื่องศัพท์ทั้งหลายเนี่ยนะคะปัญหามันคืออะไรเมื่อกี้เราได้พูดไปแล้วนะคะว่า ว่าศัพท์เนี่ยนะคะศัพท์การอ่าน ศัพท์ที่เรารับจากการอ่านกับการฟังเนี่ยกับศัพท์ที่เราพูดกับเขียนเนี่ยมันมีจำนวนไม่เท่ากันอาจารย์ยอมรับในเรื่องนี้ไหมคะ ยอมรับใช่ไหมคะว่ามันมีจำนวนไม่เท่ากันนะคะ ศัพท์ที่เราได้รับจากการอ่านกับการฟังเราเรียกว่า receptive คือ receptive มาจากคำว่าอะไรคะ receive คือรับนะคะแต่ศัพท์ที่เราใช้ในการพูดกับการ เขียนเราเรียกศัพท์แบบนี้ว่าเป็นศัพท์ที่ productive คือเป็นศัพท์ที่เราใช้เราได้ใช้ใช่ไหมคะทีนี้ก็มีงานวิจัยหลายงานเหมือนกันที่บอกว่า ศัพท์ อาจารย์สำหรับอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์คิดว่าอาจารย์มีศัพท์อาจารย์อ่านเนี่ยมีศัพท์เยอะตัวที่อาจารย์อ่านกับอาจารย์ฟังอาจารย์เข้าใจแต่ไอ้ศัพท์พวกนี้อาจารย์ไม่เคยใช้ในการพูดในการเขียนเลยอาจารย์ คิดอย่างนั้นไหมคะมีไหมคะ มีไหมคะอาจารย์ลองยกตัวอย่างศัพท์ภาษาไทยได้ไหมคะที่อาจารย์เห็นและอาจารย์รู้แต่อาจารย์ไม่ใช้ในชีวิตนี้ไม่เคยพูดเลย นึกออกไหมคะ ราชาศัพท์โอเค อันนี้ถูกนะคะถ้าเราอ่านกับฟังเนี่ยเรารู้เลยนะคะว่าเป็นยังไงแต่เราเนื่องจากไม่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าเจ้านายเราอาจจะไม่ได้ใช้เลยคำราชาศัพท์ยกเว้นเราไปเล่นละครหรือไปเล่นลิเกนะคะเราก็จะใช้คำราชาศัพท์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะก็มีงาน วิจัย บางคนนะคะเขาบอกว่าศัพท์ที่เราได้จากการอ่านและการฟังเนี่ยจะมีประมาณ2เท่าของศัพท์ที่เราใช้พูดกับเราใช้เขียนนะคะอันนี้หมายถึงในภาษาที่สองนะเช่นคือพวกเราเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยจะรู้ศัพท์จะอ่านกับฟังภาษาอังกฤษรู้ศัพท์มากกว่าที่เราใช้ในการพูดกับการเขียนประมาณ2เท่า แล้วถ้าเผื่อเป็นในเจ้าของภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะเขาก็จะบอกว่ามีประมาณ4เท่าเนี่ยคือถ้าเป็นเจ้าของภาษา นะคะทีนี้แต่บาง studies บางงานวิจัยนะคะเขาก็บอกว่าไม่มีความต่างเลยแต่งานคนทำวิจัยที่คิดว่าไม่มีความต่างเนี่ยดิฉันก็ไม่ค่อยเชื่อเหมือนกันนะคะเพราะดิฉัน นึกถึงตัวเราอะนะคะนึกถึงภาษาเราเราก็ว่ามันต่างนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการปูพื้นเรื่องศัพท์นะคะในครั้งต่อไปนะคะดิฉันจะมาพูดถึงว่าจะสอนอะไรกับจะสอนอย่างไรในศัพท์เอามารวบอยู่ด้วยกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะเป็นว่ามีศัพท์เป็นอย่างไรศัพท์คืออะไรนะคะโอเค